อนิเมะที่มีมายาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปี และมีพากย์ไทยถึง สาม เวอร์ชั่น นั่นก็คือ บลีชเทพมรณะ
飲み込んできた
สวัสดีชาวอนิเมะทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็แฟนๆเรื่องบลีชเทพมรณะทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูบลีชเทพมรณะสงครามเลือดพันปีพากย์ไทยว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเพราะว่าหลังจากที่ผมนั้นไม่ได้ดูบลีชเทพมรณะพากย์ไทยนั้นมาอย่างยาวนานนานมากจริงๆนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ดูบลีชเทพมรณะพากย์ไทยในช่องแก๊งการ์ตูนมาถ้าไปฟังเวอร์ชันนี้ก็น่าจะคิดถึงกันน่าดูนะครับผมเพราะว่าบลีชเทพมรณะนั้นตอนนี้มีพากย์ไทยถึงสามเวอร์ชันแล้วนั่นเองก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมผมก็ต้องบอกไปก่อนนะครับว่าภาพทั้งหมดนั้นผมไปเอามาจากพรามวิดีโอถ้าพร้อมกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับผม
บัง ไค
ความรู้สึกแรกที่ผมดูพากย์ไทยเลยนะครับผมคือเหมือนผมได้ย้อนวัยนะฮะย้อนวัยไปแบบเหมือนตอนประถมเลยนะฮะเหมือนตอนประมาณปสองปสามปสี่ประมาณนั้นเลยครับเหมือนแบบโอ้หน้าเด็กลงทันทีคือแบบว่าเราได้ยินเสียงน้าติ่งที่เราฟังมาแบบชินหูมากๆที่เป็นเสียงของอิจิโกะนะครับซึ่งพอฟังตอนเขาพากย์อิจิโกะนี่รู้สึกแบบเหมือนเราได้ย้อนวัยไปอีกหนึ่งครั้งแต่ในความรู้สึกของผมนะครับผมอิจิโกะรู้สึกว่าเสียงเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ขัดใจขนาดนั้นนะครับสำหรับคนที่ไปดูบลีชเทพมรณะสงครามเลือดพันปีพากย์ไทยกันมาแล้วนะครับผมก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมอยากจะรู้ความรู้สึกของทุกคนจริงๆนะครับผม
คุโรซากิ อิจิโกะ
ความรู้สึกหนึ่งคือเราแบบว่าเราสามารถดูบลีชเทพมรณะได้แบบผ่อนคลายมากๆเพราะว่าในสมัยอดีตของผมนั้นก็ดูบลีชเทพมรณะแบบพากย์ไทยแบบชิลๆอ่ะแบบชิลๆแบบชิลจัดๆเลยสมมุติว่ากินข้าวล้างจานผมก็ยังสามารถดูบลีชเทพมรณะได้แบบชิลๆและยังรู้เรื่องคือผมรู้สึกผ่อนคลายเป็นพิเศษนะฮะรู้สึกว่าผ่อนคลายกว่าดูแบบซับไทยที่เราจะต้องจ้องจอกันตลอดเวลายกเว้นว่าคุณจะจบเอกญี่ปุ่นมานั่นแหละฮะคือคุณจะล้างจานแล้วดูบลีชเทพมรณะไปแล้วเข้าใจเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับถ้าคุณดูซับนะฮะยกเว้นว่าคุณจะจบเอกญี่ปุ่นมา แต่บลีชเทพมรณะพากย์ไทยสามารถทำได้ไงครับเพราะว่าเป็นภาษาบ้านเรานั่นเองความรู้สึกผมก็คงจะมีแค่นี้แหละย้อนวัยแล้วก็แบบชิลๆผ่อนคลายมากๆคือดูแบบสนุกๆเลยนะครับผม
เกสึกะ เทนโช
ส่วนเรื่องเสียงพากย์นั้นเอาตรงๆผมน้าติ่งอาจจะพากย์ไม่เหมือนเป๊ะเมื่อตอน ห้าหก ปีก่อนเพราะว่าอืมมันก็ผ่านกันมานานแล้วนะครับตั้งแต่สองพันกว่าๆนู่นตั้งแต่แก๊งการ์ตูนยังอยู่นะครับคือก็อาจจะเปลี่ยนกันเล็กน้อยเพราะว่าน้าติ่งเขาก็อายุเยอะแล้วนอกจากน้าติ่งที่พากย์อิจิโกะแล้วตัวละครอื่นที่ให้เสียงพากย์ไทยนั้นเขาก็ไม่ได้เอามาจากแก๊งการ์ตูนนะครับผมแต่เอามาจากการ์ตูนคลับซะส่วนใหญ่
ลิสเรเกน
ผมบอกเลยนะครับว่าใครที่ดู Black Clover พากย์ไทยอยู่ใน True ไอ ดี นะฮะ แล้วมาดูบลีชเทพมรณะสงครามเลือดพันปีพากย์ไทยเนี่ย คุณจะไม่ได้แบบ เฮ้ย เสียงแปลกจังอะไรอย่างนี้นะครับ จะไม่มีนะครับ
เอาให้เต็มที่เลย
ถ้าใครที่ดู Black Clover พากย์ไทยอยู่แล้ว เพราะว่า Black Clover พากย์ไทยนั้นเป็นของการ์ตูนคลับ ซึ่งทีมพากย์การ์ตูนคลับยกมาเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมในบลีชเทพมรณะสงครามเลือดพันปี แต่ผมจะไม่ได้เจาะลึกนะครับว่าใครพากย์เป็นใคร นักพากย์คนนี้พากย์ตัวอะไร ตัวละครนี้ใครให้เสียงผมจะไม่ได้เจาะลึกอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้ผมเจาะลึกเดี๋ยวผมเจาะลึกให้นะฮะ แต่ต้องเป็นคลิปหน้านะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นความรู้สึกหลังดูพากย์ไทยนั่นเอง ซึ่งผมก็ยิงยาวเลย เหมือนผมจะดูตั้งแต่ตอนที่หกซับไทย แล้วก็มาเริ่มตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สามพากย์ไทยนะครับ ก็ยิงยาวกันเลย แล้วก็ใครที่อยากจะรู้วิธีดูบลีชเทพมรณะสงครามเลือดพากย์ไทยแบบฟรีๆนะครับผม ก็คอมเมนต์กันไว้เดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้ให้ หรือถ้าใครรู้อยู่แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วก็บอกสอนเพื่อนๆกันด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขายังเป็นเด็กอยู่ ซึ่งไม่สามารถที่จะจ่ายตังค์ดู Prime Video ได้ ซึ่งผมก็จะมาสอนดูแบบฟรีๆ แต่แบบได้แค่เจ็ดวันนะครับ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์กันไว้แล้วกันนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าผมพูดผิดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
ทุ่งน้ำแข็งซึ่งถูกเผาด้วยเพลิงไฟ เหลือเพียงไว้แค่เงาปีกปักษา ยิ่งเข้าใกล้ จนมองเห็นมันด้วยตา สิ่งนั้นหนาบนฝ่ามือคือปีกเงา